น นายทำอะไรอยู่ แล้วทำไมขาดอ่ะ ฉันพยายามจะเปิดประตูนี้อยู่เพื่อน ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะ อ๋อ นึกออกแล้วต้องใช้มนต์คาถา นี่ไง เหล็กที่ฉันจดไว้เพื่อใช้มนต์คาถาโดยเฉพาะ <laughs> เดี๋ยวขอหยิบมาก่อนนะ เฮ้ย ตัวกูก็ลำบากแท้นะ เออ มา มา บทแรก อิติปิโสพะโล้ใส่จาน เดี๋ยวไปเอาปืนแป๊บนะ โอเค อีจ้า โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยว แล้วทำไมปืนกูกลายเป็นอันนี้เนี่ย งั้นเอาคาถานี้หน่อย อิติปิโสสังฆังก็เกาสีรอยเหี้ยอะไร เฮ้ รู้สึกแปลกๆว่ะ อี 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 อะ เออ แล้วบทนี้ล่ะ มันโทพุทธังกะละมังกินฝรั่ง กูฟื้น เออ เดี๋ยวขอฉีดยาแป๊บ แล้วคาถานี้ล่ะ มันโตพุทธังกะละมังสังฆังสีมา แล้วทำไมในมือฉันมีปืนวะ เออ ไหนลองคาถานี้หน่อย มันโตพุทธังชีมาตามาตูตุสกิปิสกาบุข้างแครง โอ้ย ไม่มีผลอะไรเลยเหรอเนี่ย อ้าว เฮ้ย ปืนกูหาย แล้วคาถานี้ล่ะ มีโตภาซากาลิมาตูตี